เอาละครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ได้ทำการ มาปิดการขาย Notebook ราคา 2,500 นะครับผมก็คือผมได้ทำการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมีพี่ท่านหนึ่งมาซื้อของผมนะครับ ทักมาใน Facebook นะครับ ก็คือพี่ท่านนี้โอนตังมาเป็นที่เรียบร้อยนะ คือใจพี่แบบได้มากอะ่ะ คือแบบสุดยอดเลยครับ ผมบอกว่าผมร้อนเงินใช่ปะ <laughs> ที่พูดในคลิปอะเออพี่เขาก็ทำการโอนตังมาให้เลยครับ โอ้โหอย่างสุดยอดเลยครับ อย่างแบบ เออสุดจริง คือแบบเขาไปถอนตังค์แล้วก็แบบโอนตังมาให้ผมเลยนะครับ ก็ผมยังไม่ได้ส่งของไปให้นะครับ ก็คือพี่ใจมาอย่างนี้ ผมจัดให้เลยครับ ผมแถมให้เลยครับ คือเป็นเมาส์นะครับกับคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดมีไฟนะครับผม แล้วก็เมาส์อันนี้มีไฟ แล้วก็แถมหูฟังให้ไปอีกนะครับผม แล้วก็แถมกล่อง Wi-Fi ที่ผมบอกตอนแรกใช่ป่ะ กล่อง Wi-Fi ของ True นะครับ ผมก็แถมให้นะครับ คือแบบอย่างคุ้มเลยพี่ใจพี่ได้มาก ผมจัดเต็มให้เลยนะครับผม ก็ตัวนี้ที่ผมซื้อมานะครับจำราคาไม่ได้เหมือนกัน ว่าราคาเท่าไหร่นะครับผมคีย์บอร์ดกับเมาส์ที่มันเป็นไฟนะเดี๋ยวดูอย่างนี้ เห็นปะคีย์บอร์ดกับเมาส์เป็นไฟ แล้วก็เป็นหูฟังที่มีไฟนะครับ หูฟังตัวนี้ก็ ราคาเท่าไหร่ก็จำไม่ได้เหมือนกันน่าจะ300กว่าบาทนะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับผม โอเคครับก็คือแบบคุ้มเลยแหละที่ได้ Notebook ตัวนี้ไปนะครับ ก็ของพวกนี้ก็ถือว่าคุ้มเราจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับผมจัดให้เต็มเลยครับ ก็พี่ใจพี่มันได้ไง <laughs> เดี๋ยวผมทำการปิดไฟให้ดูนะว่าไฟมันจะสวยหรือเปล่านะครับ จากคีย์บอร์ดจากเมาส์จากหูฟังนะ แต่หูฟังเป็นสีชมพูนะหวานแหววนิดนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปปิดไฟให้แป๊บนึง โอ้ มืดตึ๊ดตื้อกันเลยทีเดียว อ่ะ ก็จะประมาณหน้าตาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดปิดไฟแล้วนะ มืดเปล่า มันก็จะมีแสงไฟที่แบบดูดีขึ้นมานิดนึง หรือเราจะไปเพิ่มไฟอีกก็ได้นะครับ หูฟังก็หวานไปวันนั้นหูฟังนะครับ อันนี้ เป็นคีย์บอร์ดเมาส์ อันนี้ ก็จะประมาณนี้ครับผม อย่างนี้มันไม่ค่อยสวยแต่ ขึ้นมาสูงๆอย่างนี้มันก็แบบ โอ้ดูราคาแพงมาก แต่ว่ากล้องผมอ่ะมันไม่สวยเท่าไหร่ไง มันก็เลยแบบถ่ายได้ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเปิดไฟก่อนมันมืด โอเคครับผม เปิดไฟมาแล้ว เดี๋ยวก็จะทำการแพ็คของแล้วก็ส่งไปให้พี่เขานะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะไปส่งเองนั่นแหละ แต่พี่เขายังบอกว่าเดี๋ยวมันไม่คุ้มค่าน้ำมัน <laughs> คือเดี๋ยวผมจะลองไล่ตังค์ดีๆนะ คือ Notebook อะผมซื้อมา 4,000 กว่าบาทเกือบ 5,000 แล้วก็กล่อง Wi-Fi ประมาณ 700 บาท หูฟังก็ประมาณ 300 บาท คีย์บอร์ดกับเมาส์ก็จำราคาไม่ได้ น่าจะไม่ต่ำกว่า 200 เกือบ 300 บาท ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับณตอนนั้นนะ แล้วก็ไปเปลี่ยน SSD มาราคา 1,000 กว่าบาท รวมไปแล้วก็ สุดสุดจริงได้ไปคือแบบ สุดยอดเลยครับ ก็คือโปรแกรมผมลบออกไปหมดเลยนะ คือลบข้อมูลของผมที่ลงไปออกไปหมดเลย ก็ตอนนี้มีให้เป็นเกมลุกนะครับ เกมลุกก็สามารถเข้าไปดูในเกมได้ เชื่อมต่อ Wi-Fi ปุ๊บก็เข้าไปในเกม แล้วก็เข้าไปดูในเกมน่าจะมีเกม Free Fire ที่ผมโหลดไว้ให้นะครับ Free Fire Free Fire Max แต่ PUBG จำไม่ได้เหมือนกันว่าได้โหลดหรือเปล่า ลืม <laughs> แล้วก็มี Google Chrome นะครับที่โหลดไว้ให้นะ ที่เหลือก็อยากได้อะไรก็ไปสามารถโหลดเพิ่มได้เลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพี่จะเอาไปทำอะไร เอาไปทำงานหรือทำอะไรก็ นั่นแหละครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงโปรแกรมอะไรไปบ้างก็ตามนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าไปลงไม่เป็นก็ไปให้ร้านลงให้ก็ได้ครับ ลงโปรแกรมให้ ก็น่าจะประมาณ 300 บาทมั้งถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ ถ้าเกิดอยากได้โปรแกรมอะไรก็ไปบอกร้านเอา ก็เขียนไปก็ให้เขาลงให้ก็ได้ครับ น่าจะประมาณ 300 บาท จะประมาณนี้แหละ คือผมก็ลงได้ไปแค่นี้เองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพี่จะลงโปรแกรมอะไรบ้างไง โอเคครับผม ก็ขอบพระคุณพี่มากๆครับ ที่โอนตังมาให้ผม คือแบบโอนมาให้ก่อนเลยบอกว่าผมเชื่อใจพี่โอนตังมาปึ้งเลยสุดจริงอะโอเค ของพวกนี้เราแถมมาให้เลยครับ ตอนที่ผมถ่ายคลิปตอนนั้นที่ขายไปผมแถมแค่นั้นใช่ปะตอนนี้มีคีย์บอร์ดเมาส์หูฟังจัดไปเลยครับผม พร้อมแบบเอาไปเล่นเกมได้เลยนะครับ ก็หาที่เน็ตมันแรงๆนิดนึงนะ เพื่อจะเอาไปเล่นเกมนะ ถ้าเกิดเน็ตมันไม่แรงอะมันเล่นเกมไม่ค่อยดีนะครับ มันอาจจะกระตุก มันอาจจะสะดุด อาจจะอะไรบ้างอะครับ เข้าเกมอาจจะช้าบ้างอะไรประมาณนี้นะ คือของผมอะเน็ตที่ตอนถ่ายคลิปที่สอนโหลดเกมใช่ปะเน็ตมันอยู่ประมาณ304เอ้ยประมาณ200-300เมกเลยนะ เน็ตมันแรงมาก ถ้าเกิดไปเชื่อมกับกล่อง Wi-Fi ก็ไม่รู้ว่าเน็ตมันจะแรงขนาดไหนนะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะขอบพระคุณมากจริง ๆ ครับผม ที่โอนตังมาให้เร็วมาก <laughs> บ๊ายบายเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม